สวัสดีค่ะ พบกับช่วงครัวบุญมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ แม่ครัว มี ว่าจะไม่ทำของหวานแล้วค่ะ วันนี้เราจะลองทำมา บัวลอยเผือกแก้วนะคะ ทุกคน ไปดูกันนะคะ ว่าเราจะทำยังไงค่ะทุกคน นี่หัวที่สองแล้วนะคะ เราก็จะซอยเผือกออกมาให้ในขนาดนี้ค่ะทุกคน นี่ นะคะ นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะหั่น เป็นลูกเต๋า เป็นสี่เหลี่ยมนะคะทุกคน จะมีเหลี่ยมบ้างไม่เหลี่ยมบ้างนะ เนี่ยนะทุกคนก็จะได้สี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เราก็เผือกที่เราหั่นเมื่อกี้นะคะ ทุกคนมาแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันค่ะทุกคน เราก็จะต้มน้ำนะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะใส่ใบเตยลงไปนะคะแต่รอน้ำเดือดเราจะเอาเผือกลงมาต้มนะคะ ทุกคน น้ำเดือดแล้วค่ะทุกคนเราก็จะใส่ เผือกลงไปนะคะ เผือกลงไปต้ม แม่ค้าซื้อเผือกมาสามหัวนะทุกคน เยอะมากจะเต็มหม้อแล้วค่ะเนี่ย แล้วเราต้องลวกหลายๆครั้งหน่อย เราต้องลวกอีก นิดนึง เราจะต้มไปสักพักเราต้มเผือกไปก่อนนะทุกคน แต่ตอนนี้นะคะ เผือกล้นหม้อ เผือกสามหัวนะทุกคน เยอะมาก ตอนนี้เราจะต้มเผือกไปสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน ทุกคนเราจะต้มเผือกไปประมาณสิบนาทีนะทุกคน กะว่าเผือกสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน แล้วเราจะเอาไปคลุกกับแป้งมันนะคะทุกคน คนตอนนี้เผือกของเรานะคะ ก็สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ นะคะ เราก็จะเอามาคลุกกับแป้งมันเลยนะคะ คลุกไปเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าอะไรรู้เปล่าคะ ถ้าเราปล่อยแห้งนะคะ แป้งมันก็จะไม่ ไม่ติด ไม่ติดในตัวเผือกนี่เยอะนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็จะช้อนขึ้นมาเลยนะคะ ช้อนขึ้นมาจากที่เราต้มต้มอยู่ข้างกันเนี่ยค่ะ เราก็จะเอามาคลุกเลยค่ะ ทุกคน คลุกกับแป้งมันเลยนะทุกคน เยอะเลย มันร้อนค่ะทุกคน เราจะใช้มือไม่ได้นะทุกคน จะปิดไฟนะคะ แล้วก็ลงมาคลุกอย่างนี้นะทุกคน เผือกที่เราต้มลงมาคลุกกับแป้งมันที่เราเตรียมไว้ เราออกมาร้อนๆนี่เลยค่ะ ออกมาจากหม้อที่เราต้มเมื่อกี้ร้อนๆเลย แล้วเราเอามาคลุกเลยนะทุกคน มันจะได้ติด ถ้างั้นแป้งมันไม่ติดที่ตัวเผือกนะคะ ถ้าเราอยากให้ติดเยอะ เราก็ต้องเอาตรงที่มันร้อนๆและยังมีน้ำอยู่เนี่ยทุกคน มาคลุกนะทุกคน ไม่งั้นนะ ตัวเผือกก็ ไม่ติดกับแป้งมันค่ะทุกคน เนี่ยติด ติดดีมาก เดี๋ยวเราจะมาร่อนออกนะคะ ทุกคนพอเสร็จแล้วนะทุกคน เราก็จะมาร่อนเอาแป้งออกนะทุกคน ร่อนเอาแป้งที่เรา ที่เราไม่เอาเนี่ยค่ะ เราร่อนเอาออกนะ เราก็ร่อนออก ร่อนเอาแป้งที่ติดอยู่ใน ไอ้เนี่ยนะคะทุกคนเผือกที่เรา ร่อนออกมาแล้วนะคะทุกคนจากที่เราเอาไปต้มให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เอามาคลุกกับแป้งมันนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็จะเอาตั้งน้ำใส่ ใบเตยไว้นะคะ แล้วเราจะเอาเผือกที่เราร่อนเมื่อกี้มาต้มอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน ตั้งน้ำให้เดือดอีกรอบนึงนะทุกคน ต้มเสร็จนะทุกคนเราก็จะเอาไปน็อกกับน้ำเย็น เดี๋ยวเขาก็จะลอยขึ้นมาค่ะทุกคน โอเคค่ะ เราก็เตรียมน้ำแข็งใส่ไปกับน้ำไว้แล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้ บัวลอยนะคะ ไม่ใช่บัวลอย บัวลอยเผือกของเรา โอ้โห บัวลอยเผือกของเราตอนนี้ก็ลอยขึ้นมาแล้วทุกคน แล้วเราจะช้อนนะคะ ทุกคน ลอยได้มาสักพักแล้วล่ะ ช้อนบัวลอยของเรานะคะ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็จะเอามา น็อกในน้ำเย็นนะทุกคน เนี่ยนะคะ ทุกคน เราจะมาน็อกในน้ำเย็นนะทุกคน เราก็จะเอามาใส่กับน้ำเย็น วิธีทำน้ำกะทินะคะ เราก็ใส่กะทิลงไปนี่นะคะ เขย่าขวดนิดนึง ใส่กะทิลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่ใบเตยลงไป เราจะไม่ให้เดือดนะคะทุกคน เราจะคนไปเรื่อยๆ แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะทุกคน คนเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ความหวานแล้วแต่เราเลยค่ะ กะทิเราจะไม่เอาแตกมันนะคะทุกคน แล้วก็เราก็เติมเกลือลงไปนิดนึงนะคะ เราก็จะเคี่ยวกะทิไป แต่เราจะไม่ให้กะทิแตกมันนะคะทุกคน ให้กะทิร้อนน้ำตาลละลายจึงใช้ได้เลยค่ะทุกคน เสียดายไหมคะ เสียดายเมื่อเช้าไปซื้อมะพร้าวอ่อนไม่มี ข้างทางมีแต่ทุเรียนนะคะทุกคน เติมเกลืออีกนิดนึง น้ำตาลละลายแล้วค่ะทุกคน กะทิเริ่ม กะทิเริ่มร้อน น้ำตาลละลาย หวานเติมตามใจชอบเลยนะทุกคน กะทิเราก็ได้แล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนเอาเผือกแก้วลงทุกคน เสร็จแล้วนะ บัวลอยแก้วเผือกของเรา มาทานกันนะคะทุกคน คนบัวลอยแก้วเผือกของเรา พร้อมแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่าทานไหมทุกคน คลิปนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะคะ ลาไปด้วยภาพของหวานอันแสนอร่อยคือบัวลอยแก้วเผือกค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ